สวัสดี คุณผู้ชมทุกคนนะครับ รู้สึกเสียง เหมือนจะเป็นหวัดเล็กๆ ก็พอดีว่านอนไม่หลับนะครับ ก็เลยกลายเป็นดูเมะโต้รุ่งไปซะอย่างนั้น <coughs> ก็ขออภัยครับมันมีปืดฟาดบ้าง มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ ถึงคิว Ironheart แหละ นะ พอดีใครที่ดูไลฟ์ก็น่าจะรู้กันนะปั้นเสร็จแล้ว เอามาลุยให้ดูด้วยนะแต่ว่าลุยแบบไม่ได้ใช้ <laughs> ISO ด้วยนะ โอเค มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะ Ironheart เป็น Machine นะครับ ก็คือเครื่องจักร ไอ้ ability นี้มันช่วยอะไรวะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ มีอะไรเนี่ย leadership ทำให้โจมตีพวก วายร้ายเนี่ยแรงขึ้น 4% นะครับ ต่อมาดูที่เกียร์นะครับ จะเป็นโจมตีพลังงาน แล้วก็เจาะเกราะนะครับ พวกออฟฟ้าก็เน้นโจมตีพลังงานหมดเลยเนี่ย มีป้องกันกายภาพครับผม แล้วก็เลือด บรรทัดแรกก็เลยใช้เป็นป้องกันพลังงานไปนะฮะ ต่อมาครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วก็โอกาสในการติด critical นะ ก็ที่เหลือใช้เลือดหมดเลย หลบหลีกครับ แล้วก็ ไอ้ลดระยะเวลาติดสถานะผิดปกตินะ แล้วก็ผมใช้เจาะเกราะเลย พอรู้สึกว่าตัวนี้ มัน ออกแนวแบบว่า เปอร์เซ็นต์ critical มัน อย่างเดียวมันไม่พอนะ เกียร์ใช้ เพิ่ม crit rate ไปแล้ว ที่จริงคือจะเอาไอ้นี่แหละ เอาอมตะนะครับ ที่เลือดลดถึง ระดับหนึ่งแล้วจะได้อมตะ ก็เลยใส่เกียร์นี้มา ซึ่งถ้าเกิดไม่มี crit rate ของเกียร์ มันจะหายไป 16% เลย มันก็จะ เหลือแค่เท่าไหร่ เอ้ย เอาละกูคำนวณเลขยังไงวะเนี่ย 25 ประมาณ 25% นะซึ่งมัน crit damage ก็ไม่พออีก อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ ผมรู้สึกว่า การที่จะต้องมาดัน สถานะ2 status พร้อมกันเนี่ย มันเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัส ผมก็เลยไปเน้นเจาะเกราะแทนอันเดียวนะครับ <coughs> แล้วก็มาดูที่ skill ครับผม skill แรก tier 2นะครับ Model Prime Armor เมื่อทำการโจมตีมีโอกาส 25% ที่จะ เด้งเลือด 15% นะครับ
Problems with your website?
มี
You want to hear about my problems?
เดี๋ยวนะ <laughs> ขึ้นโฆษณา มีอะไรนะ การันตี dodge 20% นะครับ ทำให้ skill แรงขึ้น 28% และมีโบนัส damage 25% skill 1 ครับ Iron Blade โจมตีพลังงาน 146% เป็น damage กายภาพนะครับ และเพิ่มอีก 1,067 damage skill 2 ครับ Air Blade Mode โจมตีพลังงาน 106% เป็นกายภาพนะครับ และเพิ่มอีก 1,067 Ambush Fire ครับ โจมตีพลังงาน 153% อันนี้เป็น damage พลังงานนะ และเพิ่มอีก 1,067 damage ต่อมา skill passive ครับ Stark Protocol มีโอกาส 10% เมื่อทำการโจมตีจะเพิ่ม dodge ขึ้น 16% อันนี้ cooldown 30 วิรู้สึกไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ ต่อมาครับ Barrage Fire นะ จะเห็นรูป skill มันจะเหมือนของ Iron Man แต่ว่า ประโยชน์คุณประโยชน์นี่คนละเรื่องเลยครับ บอกเลย อันนี้ทำให้ศัตรู stun 3 วินะครับ โจมตีพลังงาน 167% กลายเป็นกายภาพนะ แล้วเพิ่มอีก 1,067 damage skill 5 ครับ Prime Cannon อันนี้เหมือนกันดั้มเลย จะทำให้เป็นอมตะ 5 วินะครับ โจมตีพลังงาน 129% เป็น damage พลังงาน และเพิ่มอีก 153 damage แล้วก็ skill lead ครับ Young Genius ทำให้ ตัวละคร เพื่อนๆในทีมทุกตัวเนี่ย ได้โจมตีพลังงานเพิ่ม 45% นะ เนี่ยมาดู preview skill skill โอ้ เดี๋ยว เฮ้ยอันนี้ตีธรรมดาเนี่ยโคตรเท่เลย อันนี้ skill 1นะครับ รู้สึกจะไม่ใช่ iframe นะ หวดปังเดียวแล้วก็รู้กันครับจบ แล้วก็ skill 2ก็จะเป็น iframe ตอนพุ่งขึ้นนะ <coughs> skill 3ครับ อะไรวะ dash เอี้ยวตัวหลบนะครับ แล้วก็ยิง ก็ ใช้หลบได้นะ ใช้หลบคือมันไม่ใช่ iframe หรอกแต่มันใช้หลบการโจมตีได้นะ จะอารมณ์คล้ายๆ skill ของ เอลซ่าที่มันจะพุ่ง ไป ทางข้างๆก็ดีนะ ถือว่าเอามาใช้งานในการหลบการโจมตีได้ด้วยนะครับ ถึงจะไม่ใช่ iframe ก็แต่ก็หลบได้นะ ต่อมา skill 4ครับผม อันนี้ iframe เต็มๆเลย แอนิเมชันเยอะด้วยนะครับ นี่ เปิง ดอก ถือว่า skill นี้ก็ถือว่าแรงนะฮะ skill 4 skill 5ครับผมกันดั้ม นึกถึงกันดั้มวิงอ่ะ <laughs> ก็ระหว่างที่ ใช้ skill อยู่ก็จะไม่โดน damage ด้วยนะฮะเป็นอมตะ <coughs> นี่โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณ iframe รู้สึก iframe จะ2 skill iframe 2 skill นะครับ แต่ skill 5นี่ก็เป็นอมตะ เพราะงั้นก็ไม่โดน damage เหมือนกันใช้งานได้ skill 3ก็จะใช้ ในการหลบหลีกได้นะครับ เอ้ย iframe 3 skill หรือเปล่าวะ2ถูกแล้ว2 skill นะไอ้ skill 3นี่ไม่ใช่ iframe แต่ว่าใช้พุ่งหลบได้ พอดี สุ่มได้มานะครับ เป็นความโกรธของฮัก ซึ่ง ใช้งานได้ดีนะครับ อันนี้ หรือถ้าเกิดใครรู้สึก อยากสมมุติอยากไปสายที่จริงมันก็เล่นได้นะ ไปสายแบบติด cri ตีติด critical นะครับ ก็ไปใช้ Overdrive ก็ได้นะครับ ตัวนี้ <coughs> เล่นค่อนข้างง่ายครับ คือ skill หลบ skill iframe skill อมตะช่วยทำให้ยืน ได้นานขึ้นเยอะนะครับ บวกกับ skill tier 2เนี่ย มันมีเด้งเลือดอยู่แล้ว 15% ด้วย นะครับ ก็ cooldown แค่ 15 วิเอง ถือว่าแบบ หลาย ๆ อย่างค่อนข้างจะ perfect นะ อาจจะไปเพิ่มเกียร์อมตะนิดนึง เพื่อลดช่องว่างช่องโหว่อีกก็ได้นะครับ แต่ว่า แนะนำนะ ว่าให้หา one time มาใส่เลยถ้าเกิดหาได้นะครับ one time นี่จะทำให้ตัวนี้โหดขึ้นเยอะมาก นะ ต่อมา ก็ ขอเช็คแป๊บหนึ่ง เอา <coughs> นี้แล้วกัน แล้วก็ด่านที่เราจะไปกันลองอันนี้เลยไหม เพราะรู้สึกว่าตัวค่อนข้างโหด ลองดูแล้วกันนะครับอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าจะผ่านไม่ผ่านอยากรู้เหมือนกัน แต่รู้สึกว่าถ้าเกิดไปด่านไอ้ 10-8 เนี่ยมันจะเป็นการลบหลู่กันเกินไป ไหนลองดิเอา เจ๊ ตีไม่โดนเฉย อะไรวะ งง เอาเรื่องไปได้เจ็บอยู่เนี่ย ก็ skill รู้สึก skill จะวนเร็วด้วยนะ
ชงต้องอยู่ชิวต้องไป
cooldown เร็วนะครับ
5 เมืองแก้ดวงชงเสริมดวงชิวที่จีน ผมคทาชินบัญชร
อะไรเนี่ยโฆษณาก็ เปิดเอาเสียงเพลง แต่ก็นะ เราก็หากินกับโฆษณาเหมือนกันนะ ไม่มีโฆษณาก็อยู่ไม่ได้ เนี่ยเลือดก็เด้งเรื่อยๆนะ ถือว่า skill วนค่อนข้าง cooldown มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นหรอกแต่ว่า skill มัน แอนิเมชันมันเยอะนะครับ ทำให้วน skill ได้ ค่อนข้างจะทันท่วงที โอ้ยแต่ ถือว่าบอสด่านนี้นี่หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะ เลือดโคตรเยอะเลย โอ้โห หายเหลือครึ่งหลอดแล้วเด้งเลือดกลับมา หรือที่จริงอาจจะไปเพิ่ม ไอ้นี่นะครับ นิดนึง เดี๋ยวไปเพิ่มดีกว่ารู้สึกว่าน่าจะโอขึ้นก็คือ เพิ่ม recovery rate ให้กับ Ironheart ด้วยสักตำแหน่งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คดูอีกที คิดว่าน่าจะ น่าเพิ่มอยู่ จะได้เด้งเลือดได้สูงขึ้นนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ คิดว่า ดูนี้หน่อย จะมีอัตรา recovery rate อยู่ที่ 100% แล้วถ้าเกิดว่าเรา เปลี่ยนบรรทัดนี้ให้กลายเป็น recovery rate ปึ๊บ จะเกิดอะไรขึ้น กวนตีนกูแล้ว ทีนี้ เพิ่มขึ้นมา เพิ่มมาตั้ง 1% นะ <laughs> มันก็อารมณ์ทานอส ทานอสก็ 1% มันพอหรอวะ อาจจะใช้เป็น2บรรทัดแทนอะไรอย่างงี้ เลือดเท่าไหร่ <coughs> ก็โอเค อาจจะเป็นบรรทัดแรกเนี่ยอาจจะหา recovery rate มาเพิ่มนะครับ มันก็จะได้หลายเปอร์เซ็นต์อยู่ นะมันจะทำให้เด้งเลือดได้เยอะ ส่วนอันนี้แล้วแต่ศรัทธาแล้วกันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า เดี๋ยวขออันนี้ขอลองอีก แต่เลือด คือปริมาณเลือดของ Ironheart อาจจะแบบ ไม่ได้มีผลอะไรมาก เพราะ skill ค่อนข้างจะไม่โดนโจมตี แต่มันก็ หลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็ทีนี้จะได้เป็นเพิ่มมาอีก 2-3% ประมาณ 3% โอเค ผมทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็เกียร์นี่น่าจะไปหาบรรทัดแรกเป็น recovery rate นะครับ มีไหม รู้สึกจะไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว แล้วก็อมตะเพิ่มเติมอะไรเงี้ย หา one time ด้วยนะครับ น่าจะช่วยได้เยอะ ทีนี้มาดูเรื่องของ อันนี้ ใช่ไหม Blast Type นะครับ ลองเลยแล้วกันนะ อยู่ไหนวะ 1 2ให้เป็นตัวชูโรงเลยแล้วกัน ไม่น่าจะมีปัญหา น่าจะผ่านได้สบายๆสำหรับโหมดนี้นะฮะ ส่วนถ้าเกิดเป็น Extreme Mode ก็มี skill 4 ที่ไอ้นี่อยู่แล้วนะ หลบอุกกาบาตได้ มา สบาย แต่ skill 4แอนิเมชันมันค่อนข้างจะเยอะนะ เนี่ย มันต้องรอ เล็งด้วยนะ โอ้โอ อุ๊ย อ้าว ดีนะตะกี้ที่กดไอ้นั่นอยู่ skill เป็น skill 5ป้องกันอยู่นะ ปาบ ไม่น่าจะมีปัญหาวะ สบายสบายอยู่นะ อันนี้ตอนนี้อารมณ์เพิ่งตื่นนอนด้วยนะอาจจะแบบ เสียงไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ เฮ้ยเจ็บว่ะเจ็บ <laughs> เจ็บว่ะเริ่มเจ็บว่ะ แต่ก็นะ skill ก็แรงอะแรงระดับหนึ่งเลย อาจจะแบบไม่ได้แรงเวอร์จนถึงขั้น หมอแปลกอะไรอย่างนี้ แต่ก็แรงนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะใช้งานได้ ก็คือเอาง่ายๆว่าต้องพูดว่ารู้สึกว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วใน บรรดาตัวละครใหม่ที่มาในเซตนี้นะ รองลงมาก็จะเป็นบิชอปนะครับฮอกอายผู้หญิง ที่ใช้งานแบบ skill stun 3 skill ของแม่เจ้ามาก โอ้โห อุ๊ย โดน guard break ที่จริงหรือว่า skill 5นี่ควรจะมี guard break ช่วยวะ แต่ที่โดนตบแล้วก็ไอ้นี่เฉยเลย หลุดนะครับ <coughs> นี่ไง immune stun นะแต่ว่าอ๋อโดน มันโดนหยุดนะ แปม แต่ก็ จะเห็นว่าอุ้ย damage ในการเคลียร์ค่อนข้างจะ ช้านะครับช้ากว่า สองตัว ที่เลือกมานะ แต่ก็ตามสภาพครับผม โอ้บินแบบบินเร็วมาก ก็นะอารมณ์เหมือนไอออนแมนนะ มันก็เด้งเลือดกลับมาได้เรื่อยๆด้วยนะ ของบูนไนท์มันจะเป็นโดนตีแล้วเด้งเลือดใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็น เราตีเองเราเด้งเลือดเองนะ มา เดี๋ยว กำ นี่ ดีนะดอท แต่ skill 5นี่รู้สึก ระยะค่อนข้างจะใกล้ถึงเนื้อถึงตัวอยู่เหมือนกัน อุ้ย โดนตีแล้วก็ เนี่ย มัน guard break นะ โดนตันเลย นี่เนี่ย ไม่โดน ปาม ก็คือ มันก็ยังเป็นตัวที่เล่นง่ายอยู่นะ ได้เรื่อยๆ นี่โอ้ยดี มีอมตะช่วยเมื่อกี้ไม่งั้นนอนไปแล้ว งามจริง <coughs> แต่ว่าตีธรรมดาจะเป็นตีใกล้ก็แค่นั้นแหละส่วนมากก็กด skill กันอยู่แล้วไม่มีปัญหานะ ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ ผมอยากรู้ก็คือว่า แล้วถ้าเกิด ตัวนี้ล่ะ จะเป็นยังไงนะ แต่เมื่อวานที่ live stream นะครับ live stream ล่าสุดไลฟ์ที่ 22 เอา Ironheart ลง สู้กับธานอสธรรมดานะ โดยที่ไม่ได้ใส่ ISO set ด้วยนะครับฆ่าธานอสได้ <coughs> เพราะว่าเมื่อวานนี่อุตลุดหาหินแดงกันแบบ พยายามจะหากันนะแต่หาไม่เจอ แล้วสุดท้ายมา drop ตอน ตาสุดท้ายที่สู้กับธานอสพอดีมั้งก็เลยมารีวิวอันนี้ได้นะ ลองดูแล้วกันนะ อุ๊ยโดนต่อย อุ้ย เฮ้ยจะตายว่ะ <laughs> เด้งเลือดเด้งเลือดหน่อยเด้งเลือดหน่อย เด้งนิดเดียว น่าจะต้องไปหาอะไรไอ้นี่จริงจังแล้วล่ะ อุ้ยโอ้ย เออเออ เออเออ ชิบหายเลยอย่าเพิ่งต่อย แต่ก็คือหลบการโจมตีของธานอสได้ ดีระดับหนึ่งเนี่ยอุ้ย ชิบหายพื้น เอ๊ะ โอ้โอ้โอ้ ปาง บัฟมาว่ะ อุ้ย โอ้ย นี่แล้วก็หลบ เป็นตัวที่เขาเรียกอะไรความคล่องแคล่วสูงมากนะ <coughs> นี่แล้วก็วิ่งหลบต่อได้ <coughs> มาแล้ว เอ้ย โอ้โห ไอรอนแมนยังจะบินช้ากว่าอีกนะ นี่เนี่ยทัดเต็มหน้า โอ้ โห แต่พื้นพิษนี่เจ็บชิบหาย เอ้างาม ดัน วิ่งไปผ่านในนู่น พื้นไฟนะฮะ ทีนี้ มาดู <laughs> ตัวนี้จะรอดไหมครับ เฮ้ยเอาว่ะ เอาเฮ้ย หำ โดนทีนี้รู้เรื่องชิบหายแล้วนั่นแหละ โดนยังจะโดนอีกเว้ย ชิปหาย ไอ้งามไส้ เลยเลย ปิ้ว เดี๋ยวไป จะทำอะไรต่ออู้ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมกูทำอย่างนี้ล่ะ กลายเป็นไอ้นี่เฉยเลย หลบได้ เฮ้ย เอ้าไอ้งามไส้ แพ้แล้วแพ้แล้ว แต่ก็ นะครับ เมื่อกี้จะเห็นว่า สู้ได้นะ แต่ถ้าเกิดเด้งเลือดสูงกว่านี้จะดีมากเพราะงั้น ขอสรุปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะตอนแรกนี่ ยังไม่ได้ลองเล่นไง <coughs> ตอนแรกยังไม่ได้ลองเล่นจริงจังแล้วก็ คิดว่าแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้ว <coughs> แต่ตอนนี้ความรู้สึกเปลี่ยนแล้ว บรรทัดแรกนะครับเอ้ยไม่ใช่หาเกียร์ที่มันเพิ่มฟื้นฟูให้มันสูงกว่านี้ น่าจะดีกว่านี้นะครับเลือดมันจะได้เด้งสูงกว่านี้ตอนนี้เลือดเด้งน้อยมาก แล้วก็ <coughs> ยังยืนยันเหมือนเดิมนะว่า one time เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ทำให้ damage สูงขึ้นเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อมตะ <coughs> หาอมตะมาใช้ก็จะช่วย ลดช่องว่างช่องโหว่ ในการที่จะ อาจจะตายได้อะไรเงี้ยนะครับเพราะตัวนี้ค่อนข้างจะบาง นะครับก็โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ